วันนี้จะมากดเงินให้แม่ค่ะ เป็นของขวัญวันเกิด เธอถือกล้องให้หน่อย
รู้ตัวว่าไม่มี ตอนนี้ก็กำลังสร้าง ตอน
เอาไปให้แม่กันค่ะ
กินข้าวกับแม่
พริก
ไปไหนมา
ทำนาได้มีจุ๊บ
เก็บพริกไว้ด้วยเหรอ
เออปลูกเห็นข้างทางเก็บมา กินไม่ได้กินอยู่
หนูซื้อขนมมาฝากด้วย
ทำไมเบาจัง
ขนมหวาน
อะไร
ขนมหวานแกะเลย
อืมอืม โอ้อะไรเนี่ย
เงินไง
ให้เหรอ
ใช่
โอ้ขอนับนะ
เยอะปะ
โอ้เยอะจัง ฮะเอามาจากไหน
ก็งานใหม่ที่หนูบอกแม่ไง
อืมงานอะไร
งานออนไลน์ไงที่หนูบอกแม่อะนี่หนูทำได้แค่3-4 เดือนเองนะยังได้มาให้แม่ตั้ง40,000รอดูปีหนึ่งเลยนะหนูเอาเงินแสนมาให้แม่จับแน่
ใจมากลูก ขอให้เจริญเจริญนะ
เธอ
ขอให้ได้เงินแสนเงินล้าน
เธอ
อ๋อ